ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้ก็มีงัวมาฝากครับ พี่น้องครับ ครับไปเบิ่งรายละเอียดงัวกันเลยครับ ครับผมครับครับ
ครับ สวัสดีครับ แฟนครับ เอฟ ซี สุหมองสุบอนครับ เมื่อนี้ ผมก็ได้งัวสองคมครับมาฝากด้วยครับ ลูกผู้กับลูกแม่สองคม ที่กัดกับบ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่ครับเบิ้งเลยครับ เบิ้งความลูกแม่ก่อนครับ ลูกนี่หนังย้อนโอนต้นครับพี่น้อง เบิ้งเลยครับ ลูกสี่หาเดือนโอ้ยน้ำนมดีครับเดี๋ยวกินเลี้ยใส่ครับ เบิ้งที่ครับ เบอร์เรื่องย้อนโอนต้นเลยครับ ครับ แสดงว่าน้ำนมดีครับ เอาไปเลี้ยงพี่น้องหาแมงที่เราไปเลี้ยงครับ เนี่ยเบิ้งเลยครับ ทรงลูกดีน้ำนมดีครับ ลูกสี่เดือนห้าเดือน แต่ว่าได้เครื่องอมเครื่องดำแดงนะครับนั่นล่ะ เบิ้งแม่ครับ นี่แม่แม่ลูกแรกครับ แม่สดลูกสวยครับ แม่ลูกแรกครับ เบิ้งเต้านมครับนมซีบ่มีติงครับแข้งขาดีเล็บดีรับประกันขาทกขาถอน รับประกันหมดลูกครับเดือนหนึ่งครับ นั่นละ แม่นี่ ที่มีห้อยเป็นจุดดำดำอยู่นี่ห้อยเป็นลำปีอยู่แต่ว่าหายแล้วเด้อครับพี่น้องหูคือกันครับ หูเบิ้งหู ครับแต่บ่ไปยังครับ หายแล้วครับ รับประกันคุณภาพครับ อันละ แข้งขาดีเล็บดี เปิดราคาไว้แม่ลูกเนี่ยครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับพี่น้อง ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ เบิ่งเลยครับเนี่ย โทรมาเลยครับพี่น้องไก่ไก่ผมส่งให้ฟรีไปเลยครับไม่ได้ถามหาละกิโลเนี่ยครับ นี่แหละ แต่ลูกนี่ก็เลี้ยงกินแล้วครับนี่ เพิ่นถามแยกแล้วลูกก็เป็นหมื่นแล้วดิแบบหมื่นกว่าแล้วดิครับบ่อยากแยกครับเดี๋ยวตัวเพิ่งนะ หาแม่จังซี่ล่ะครับไปเลี้ยงบ่ผิดหวังหรอกครับ ที่ตัวก็ถือตัวละหมื่นกว่าบาทเนาะเบิ่งเลยครับงามๆครับพี่น้องงัวลูกแรกครับ ความสูงแม่อยู่ประมาณร้อยสี่สิบบวกไปหาร้อยสี่สิบห้าเด้อครับ นี่ ถือว่าได้ใหญ่ได้ยาวครับไทยใหญ่ ไทยกลางไปหาใหญ่ครับ มาเบิ่งคมที่สองครับ คมนี่ลูกผูครับ นี่ครับลูกผูเด้อครับสดลูกแรกคือกันครับงัวเท่าโบนนี่บ่เฮ็ดให้ผู้ใดผิดหวังอะครับ นี่ ตัวใดให้ลูกดีเบิดครับพี่น้อง เบิ่งเลย เอ้ย ลูกสามสี่เดือนเบิ่งรถครับเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยครับลูก เค เอฟ สามหนึ่งเด้อครับเนี่ย เบิ่งเลยครับนี่ พ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับ เคียงนิ่งครับหู้หัวลูกแรกกันครับสด ความสูงแม่อยู่ประมาณร้อยสี่สิบบวกไปห้าร้อยสี่หากันครับเบิ้งเลยครับ หนังหนาซาใหญ่ครับแข้งขาดีเล็บดีเบิ้งเลยครับ โคน นมดีครับนมดีกันนมซีบ่มีติงครับ เปิดราคาไว้นี่แม่ใหญ่ๆเป็นแม่บอกแม่พันธุ์น่ะพี่น้อง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับเนี่ยเบิ้งเลยครับ โอ้ยก็เอาแต่แม่ก็คุ้มแล้ว วัวแถมลูกครับไป ครับเนี่ยอยากได้ลูกตัวแม่ก็ไปทับเอาไหมครับพี่น้องใจเอาไหมเลย นั่งเลยครับน้ำใต้น้ำล่างหนังหนาซาใหญ่ครับ หางก็ถือว่าลามลงมาเลยคอไปละครับ เอะไร เบิ้งคักคักครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับนี่ โอ้ยเอาไปเลี้ยงครับ ถือว่าคุ้มครับได้งัวใหญ่ไปเลี้ยงครับ โอ้โบสนี่ให้ลูกดีครับ เป็นสีนวลสีเหลืองเม็ดข้าวเปียกอยู่หรอครับเบิ้งแล้ว นมดีดีดีครับเบิ้งเต้านมนมสีดีดีนมสีบ่มีจริงนี่มันจะมาเรียกของมันหูอีสาวหน่อยนี่ นี่หูครับพี่น้อง นี่ หางว่าหูของเถื่อครับไปเลี้ยงมันดีบ่ได้แล่นอ้อมทองอ้อมท่า จับได้บายได้ครับนั่นแหละ งามๆครับพี่น้อง โคมลูกผู้นี่สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย โคมลูกแม่นี่ สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับนี่ นี่แต่ลูกก็คมแล้วพี่น้อง ขากเลย เบิ่งกะคักครับ ก่อนพิจารณาตัดสินใจครับ นี่ผมว่ามันได้สด นี่ โอ้ย มัน ออกคอกไม่เกียกขี่ซื่อๆนี่ครับนี่เบิ่งเลยนี่ เสร็จออกร่างออกดีน้ำฉีดดีๆผู้ที่เอาไปเลี้ยงไปต่อครับ มันก็งามเท่าไหร่ครับว่าเป็นตัวไม่ครับ นี่ ครับ หางก็ลงมาพี่ละครับ ครับ นี่ครับ เลยเครื่องดำแดงนะครับเครื่องอมครับ เบือเรื่องดีน้ำใต้น้ำล่างย้อนอ่อนต้นดีนี่เบิ่งเลยครับ ใจให้เบิ่งให้เบิ่งคักๆพี่น้อง ครับ ที่ว่าทายว่าชัดว่าละเอียดครับ เมื่อสงสัยหม่องใด โทรถามครับ เน้นโทรด้วยครับ เพราะผมเดินทางตลอดผมก็สิได้เบิ่งแหน่บ่เบิ่งแหน่ครับ ขอความคอมเมนต์ก็ได้ ไลน์หมู่นั่น เฟซบุ๊ก หมู่นี่ผมยังบ่ได้เบิ่งคักเลยครับ เปิดไว้อยู่แล้วบ่เบิ่งแต่ผู้ใดเด้งมาครับมันสิปิดซะบ่ บ่มีเวลาเล่นบ่มีเวลาเบิ่งหรอกครับเพราะผมบ่มักเล่น Facebook ครับ นั่นล่ะ นี่พี่น้อง ที่เด็ดเลยครับมื้อนี้ครับ เฮ้ยเป็นพ่อพันธุ์ได้ครับพี่น้องเลย หูดำจิ้มดำ โอ้ คัก สุดยอดครับ สองคม มาคมได้เรียกเอาครับ ไปเห็นกะครับครับผมกติว่าบ่ชัดบ่เจนครับ กับบรรยากาศ กลางทงหน้าเขากำลังเขียวครับผม ก็ขอ ขอบบุญขอบคุณที่รับชมคลิปช่องสุภาพฟาร์มด้วยครับขอบคุณหลายๆครับเบิ้งเหรียญไป มากก็ยังโทรหาครับเบิ้งไปครับเพื่อความบันเทิงครับ ขึ้นว่ามักจังโทรหาครับผมครับนั่นนะ ครับเอา ได้เวลาแล้วล่ะ ขอจบคลิปไว้เท่านี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม